อยากจะมาเน้นเรื่องนี้ค่ะ ตามหัวข้อเลย ชีวิต การงาน และสัญญาณอินเทอร์เน็ต ณ ตอนนี้ต้องบอกว่ากลมกลืนกับชีวิตของพวกเราไปแล้วนะคะ ถามว่ากลมกลืนอย่างไร เพื่อนๆตื่นเช้าขึ้นมา เพื่อนๆไถ Facebook ก่อนหรือเปล่า เปิดสมาร์ทโฟนก่อนหรือเปล่า แปรงฟัน ฟัง Clubhouse ไปด้วย แต่งตัวก็เปิดพอดแคสต์ไป หรือใครเป็นสายดนตรี ก็อาจจะใช้แอปพลิเคชันอย่าง Spotify นะคะ หรือว่าแอปพลิเคชันอย่าง JOOX แบบนี้กลายเป็นว่าเราอยู่กับสื่อโซเชียลมีเดียหรือว่าสื่อทางเลือกในแพลตฟอร์มสมาร์ทโฟนในชีวิตประจำวันเรามากจริงๆ เคยมีคนตั้งคำสวยๆขึ้นมาก่อนในช่วงที่จะดิจิทัลจะ disrupt มากขนาดนี้นะคะ ว่าชีวิตของคนเราเนี่ยเราเป็นวัยทำงาน มันต้องมี work life balance คุณ work ทำงานเสร็จ คุณก็ต้องอย่าเอางานมาทำทั้งหมด ต้องมี life มีชีวิตบ้าง ต้องมี balance บ้าง ต้องมีเวลาส่วนตัวบ้าง แต่รู้ไหมว่าในยุคนี้สมัยนี้ที่โซเชียลมีเดียหรือว่าแพลตฟอร์มในโลกออนไลน์ หรือว่า เอ ไอ หรือว่าเทคโนโลยีเข้ามาเนี่ย มันทำให้เราเห็นนะคะ จากการที่ฉายภาพตอนต้นแล้วว่า work life balance มันอาจจะไม่ได้มีอยู่แล้วในยุคนี้ เลยทำให้มีคนนะตั้งศัพท์ขึ้นมาใหม่ เฮ้ยว่ายุคนี้ไม่ใช่ work life balance แล้วนะ แต่เป็น work life harmony ยกตัวอย่างเช่น ในวันที่ตอนนี้เราสามารถทำงานได้ตลอดเวลา โดยที่เราไม่ต้องเข้าออฟฟิศ หรือว่าไม่ต้องนั่งอยู่โต๊ะทำงาน เวลาเราไปเที่ยว พอมันมีโซเชียลมีเดียหรือว่ามีแพลตฟอร์มที่สามารถติดต่อคุยงานกันได้ตลอด บางคนเขาก็บอกว่ามัน balance ไม่ได้แล้วล่ะ เราไปเที่ยวด้วย แต่เราอาจจะแบบ effective หรือว่ามีความ productive นะคะ ตื่นตัวในการทำงาน ระหว่างที่เราไปเที่ยว แล้วก็คุยกับลูกน้อง คุยกับทีมงาน เราไปได้ด้วย มันปฏิเสธไม่ได้นะคะ ว่ามันผสมกลมกลืนกันมาแล้ว แล้ว work life harmony เนี่ย มันก็อาจจะอยู่ที่ว่าเราสามารถเข้าถึงสัญญาณอินเทอร์เน็ต หรือว่า Wi-Fi ได้มากน้อยแค่ไหน ฝากไว้ให้คิดนะคะ ชีวิตของเราณตอนนี้อาจจะเปลี่ยนจาก work life balance เป็น work life harmony ผสมกลมกลืนกับเทคโนโลยีทั้งชีวิตและการงานไปด้วยกัน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีค่ะ